เย้ บอกไปแล้วนะคะว่าวันนี้มีเซอร์ไพรส์แน่นอนดู มาฟังวิธีการกินของเมื่อวานกันค่ะ
เก๋แดนซ์ค่ะ
สวัสดีค่ะ เรามาสร้างนิสัยฟิตไปด้วยกันค่ะ เมื่อวานเนี่ยค่ะไม่ได้ทำอะไรมากเลยนะคะ ตื่นเช้าขึ้นมาก็เล่นหน้าท้องปกตินะคะ 5 นาทีจริงๆนะคะ แล้วก็รีบไปที่ตลาดนะคะ ไปซื้ออาหารเตรียมไว้ เพราะว่าต้องการโปรตีนให้ถึงใช่ไหมคะ ก็ list เมนูออกมาเลย แต่เป็นเมนูที่กินซ้ำๆนะคะ จะคล้ายๆกันนะคะ เดี๋ยวจะขึ้นให้ดูตรงนี้นะคะ ทานตามได้เลยนะคะ หรือใครถนัดไปทานที่ร้านก็ทานที่ร้านนะคะ แต่เพียงแต่ว่ามื้อที่ทานที่ร้านโปรตีนอาจจะไม่ถึง เราต้องให้เขาใส่เนื้อเป็น double นะคะ เพราะว่าเวลาเก๋ไปสั่งสุกี้นะคะ เก๋จะพิเศษหมูพิเศษไข่เป็นแบบนี้เลยนะคะ มาดูว่าเมนูที่เตรียมไว้มีอะไรบ้างนะคะ มาค่ะ มาดูเมนูที่ควรจะมีติดบ้านนะคะ แดนแดนไข่ค่ะ ไข่มีแน่นอนนะคะ เก็บง่ายด้วยนะคะ เพราะว่าไม่มีตู้เย็นนะคะ จะต้มไข่ทีนะคะ สัปดาห์หนึ่งคือ 1 แผงเลยนะคะ ทยอยทยอยต้มเนาะ แล้วก็แบ่งวันกินนะคะ 6 ถึง 8 ฟองเชียวเลยนะคะ ทำได้หลากหลายเมนูและถูกมากๆนะคะ ส่วนใหญ่แล้วจะซื้อไข่เบอร์ 0นะคะ เพราะจะมีโปรตีนถึง 7 กรัมนะคะ รวมไข่แดงนะ ถ้าเอาไข่แดงออกก็ลดลงนิดนึง ไม่ต้องเป๊ะนะคะ กะเอาว่าเราตั้งใจว่าวันนี้จะกินไข่กี่ฟอง ในโปรแกรมของเก๋นะคะ เก๋กินถึง 6 ถึง 8 ฟองนะคะ แล้วแต่นะ แล้วแต่ใครจะไปจัดสรรนะคะ จะทานไข่แดงแค่ 4 ฟองนะคะ อีกที่เหลือจะเป็นไข่ขาวล้วนๆนะคะ โปรตีนก็จะอยู่ในประมาณเนี้ย ประมาณ 30-50 กรัม ไม่หนีนี้แน่นอน ตั้งใจไว้เลยนะว่าจะกินไข่วันละกี่ฟองแบบนี้เลย โอเคไหมคะ และไปดูรายการที่ 2 ค่ะ รายการที่ 2 นะคะ อาจจะเป็นมื้อกลางวันอยู่ที่ออฟฟิศ จะไม่ค่อยสะดวกละ ไปทานอาหารตามสั่งกับเพื่อนๆ ถูกไหมคะ ก็เลือกเมนูที่เป็นเนื้อสัตว์นะคะ ไขมันน้อยนะ โอเคไหม ผัดน้ำมันน้อยหรือผัดน้ำได้ดีมากเลยนะคะ กะเพราก็เป็นพิเศษหมูนะคะ ไม่เอาไข่ดาวนะคะ ส่วนใหญ่จะเตรียมไข่ไปเองค่ะ แอบเตรียมไข่ไปเองนะคะ ราดหน้าหมูก็จะใส่หมูขึ้นเป็น 2 เท่านะคะ พิเศษเข้าไป พูดง่ายคือเพิ่มเนื้อสัตว์ให้ได้สัก100 กรัม โอเคไหม เพราะว่าถ้าเราจะสั่งในปริมาณที่ 200 กรัม ก็อาจจะต้องบวกราคาขึ้นไปอีกนะคะ แต่เราสั่งพิเศษแค่ที่ 100 กรัม เขาก็บวกอยู่แล้วนะคะ จะอยู่ที่ประมาณ 60 บาทนะคะ ที่ทานอยู่ประจำนะ หรือใครสามารถได้ถึง 200 กรัม ดีมากเลยนะคะ คือ 200 กรัม เราจะได้โปรตีนถึง 40 กรัมเลยนะคะ อันนี้เป็นเบสิกง่ายๆของมื้อกลางวันนะคะ ไปมื้อที่ 3 กันค่ะ 3 นะคะ เดี๋ยวมีภาพให้ดูนะคะ ที่เก๋เตรียมเมนูไว้ทั้ง 1 สัปดาห์มีอะไรบ้างนะคะ แต่เก๋ไม่ได้กินเช้ากลางวันเย็นแบบนี้นะคะ เก๋กินอีกแบบหนึ่งและมื้อเย็นคือซื้อทานนะคะ แต่อันนี้แชร์ให้เพื่อนๆเพื่อเป็นแนวทางไปในทางเดียวกันและต้องกินเรียงลำดับตามนี้นะคะ แต่ว่าให้อยู่ในกลุ่มนี้จะได้เป็นทางเลือกที่ง่ายนะคะ หรือใครมีกำลังซื้ออาหารคลีนก็ได้ ไม่ต้องคิดอะไรเลยนะคะ แค่ดูว่าถ้าเนื้อสัตว์ประมาณ 1 ฝ่ามือได้ 20 กรัม โอเคไหมง่ายมากค่ะ
คลีนถูกไหมคะ
อกไก่นะคะ สามารถกินได้ทั้งวันระหว่างวันได้เลย หรือไข่ต้มก็ได้เหมือนกันนะคะ เก๋จะทำอกไก่แบบรสไม่เค็มมากนะคะ เมื่อก่อนนะคะทำไก่ปั่นทุกวันเลยนะคะ ตอนนี้ไม่ได้ทานไก่ปั่นแล้วนะคะ รู้สึก ชีวิตสบายขึ้นเมนูยอดฮิตนะคะ
หนึ่ง
ที่เวลาที่เก๋ไปที่มินิมาร์ทนะคะ เก๋จะต้องไปดูในตู้ละว่าวันนี้มีสเต็กอันไหนที่ลดราคาหรือแซลมอนอันไหนที่มีโปรโมชั่นนะคะ อันนี้จะเป็นแบบนี้แต่ถ้าไม่มีโปรโมชั่นจริงๆ
ถ้า
ก็จะเป็นอกไก่แล้วก็ไก่ต้มนะก็เลยได้สเต็กหมูมา 2 ชิ้นนะคะ ซื้อ1แถม1นะคะ กินตามได้เลยนะคะ โอ้โหสะดวกมาก แต่ ชิ้นนี้นะคะ แอบติดไขมันน้อยๆนะคะ ทานได้นะคะ ทานได้ เพราะว่าไม่ได้เยอะมากมายนะคะ และเราก็ออกกำลังกายอยู่แล้วนะคะ เพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลนะคะ แนะนำให้อบในหม้ออบลมร้อนหรือหม้อทอดไร้น้ำมัน โอเคไหม หรือคนอื่นนะคะ จะลองเปลี่ยนเมนูเป็น ต้มตุ๋นทอดนึ่งอะไรก็ได้นะคะ แต่ส่วนใหญ่เมนูเบสิกของเก๋จะเป็นแบบนี้นะคะ ช่วงเช้าของบางวันก็จะเป็นข้าวต้มใส่ไก่ฉีกที่เรานะคะ มีเนื้อไก่ฉีก มีสาหร่ายวากาเมะนะคะ มีไข่ต้มนี่นะคะ ขาดไม่ได้เลยนะคะ กิน 6-8 ฟองจริงๆนะคะ คอเลสเตอรอลไม่ต้องกังวลค่ะ ลองทานแล้ว ตรวจดูถัดไปจะแชร์เรื่องการกินไข่ต้มว่าไข่ต้มเขามี
คลิปก่อน
ข้อดีเยอะมากๆที่หลายคนไม่รู้เพราะเราเสพสิ่งนี้มา กินไข่ต้มแล้วจะมีคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอลคอเลสเตอรอล ไม่ใช่ตัวหนึ่งที่สำคัญและห้ามลืมคือ
อีกค่ะ
ผักสดผลไม้นะคะ ผลไม้ส่วนใหญ่เก๋จะทานค่อนข้างน้อยนะคะ ไม่ค่อยได้ทานนะคะ แต่ก็ทานบ้างนะคะ แต่ผักสดนี่โอ้โหจัดเต็มมากนะคะ จะมีเกือบ ทุกวันนะคะ แต่ไม่ได้ทานทั้ง 3 มื้อนะคะ ใครทำได้ก็ทานนะคะ แต่เก๋มีตัวช่วยนะคะ เก๋กินวิตามินที่เป็นผักนะคะ ผัก 5 สีมีประโยชน์กับร่างกายเราไปหาข้อมูลใน Google เอาเองนะจ๊ะ อาหารเสริมทุกอย่างมีประโยชน์ทั้งนั้นนะ เป็นไงบ้างคะ ได้ความรู้และได้แนวทางในการเลือกอาหารทานแบบง่ายๆนะคะ มีตัวอย่างให้ดูแล้ว คือทำแล้วได้ผลก็เลยมาแชร์นะคะ ไม่ต้องเสียเวลาไปเดินดูอะไรใดๆทั้งสิ้นนะคะ ทำตามแค่สิ่งที่คนอื่นๆเขาทำมาแล้วได้ผลแค่นั้นเองนะคะ อันนี้ทดลองแค่ 7 วัน แต่นี่คือ day 1 เองนะคะ งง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 มากๆนะคะ เดี๋ยวค่อยกลับเดี๋ยวให้ดูผลของ หน้าท้องแค่ 1 วันนะคะ จับให้ต่างกับของเมื่อวานไหมคะ เนาะถูกไหม ให้ดูด้านนี้ด้วย นะคะ เห็นไหมคะ เอามือจับ คือกล้ามเนื้อมันกระชับกลับเข้าไปนะคะ ประมาณนี้ ให้ดูท้องยุยๆเทียบกับรูปของ เมื่อวานนะคะ ยังอีกนิดนะคะ เพราะว่าเพิ่งวันเดียวนะ ใจเย็นๆ และไม่ได้บอกว่า 7 วันนี้จะได้ผลทุกคนนะคะ แต่ว่าเก๋อยากลองเองนะคะว่า 7 วันนี้มันจะได้ประมาณไหนเลยรีบทำคลิปอัดแล้วแชร์เลยนะคะ เพราะว่ารูปร่างแบบนี้ มันจะไม่มีทางกลับมาให้เราเห็นอีกแน่นอนค่ะ เพราะ การกินแบบนี้ได้ผลถาวรยั่งยืนไม่โยโย่ confirm นะคะ โค้ชสอนและบอกมาแบบนั้นเรามีหน้าที่เดิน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 ตามเท่านั้นเองนะคะ นอกจากได้สุขภาพที่ดี รูปร่างที่ดี หุ่นที่ดีแล้ว เรายังได้ความรู้มาแชร์ให้เพื่อนๆดูด้วยนะคะ สรุปให้ฟังอีกหนึ่งครั้งนะคะ หรือจริงๆกลับไปย้อนดูก็ได้ใช่ไหม <laughs> โอเคค่ะ อาหารที่ควรมีติดบ้านนะคะ ตัวนางเอกเลยคือ 1 ไข่นะคะ ไข่ 2 อกไก่ค่ะ 3 เมนูเนื้อสัตว์ อื่นๆนะคะ 4 คือกลุ่มพืชผักผลไม้หรือว่า Nutrient Dense ที่เก๋แนะนำไปแล้วถูกไหมคะ 1นะคะ กินโปรตีนให้ได้อย่างน้อย 1 เท่าของน้ำหนักตัวเรานะคะ เช่น ผู้ชายนะคะ เอาส่วนสูงลบ 100 ผู้หญิงนะคะ เอาส่วนสูงเราลบ 110 นะคะ นั่นคือน้ำหนักที่เราจะต้องไปคูณ 1 หรือคูณ 1.5 และ 2 ได้สูงสุดถึง 3 เลยนะคะสำหรับนักกีฬาที่ต้องการความลีนเร็วๆนะคะ แต่ต้องออกกำลังกายค่อนข้างเพื่อนๆไปทำตามได้แค่นี้นะคะ คือห้ามไปกังวลเกี่ยวกับ น้ำหนัก no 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 นะคะ แต่เสื้อผ้าหลวมค่ะ ทุกวันนี้กางเกงทหารน่ะชอบใส่มากๆนะคะ เมื่อก่อนดึงขึ้นมาจะแบบมีความฟิตนะคะ นั่งไม่ได้นะคะ มันจะ นั่งไปแล้วมันจะมีการตึงๆถูกไหมคะ บอกเลยว่าตอนนี้หลวมมากๆ และ อีกอย่างที่สำคัญนะคะ คือการพักผ่อน 7-9 ชั่วโมง อยู่ที่การปรับ8นิสัยที่บอกไปแล้วนะคะ ห้ามลืมเด็ดขาดนะ อีก ข้อหนึ่งที่สำคัญ มากๆเลยคือการ สร้างกล้ามเนื้อด้วยการออกกำลังกาย ออกกำลังกาย ไปดูคลิปออกกำลังกายได้เลยนะคะ มีทั้ง cardio มีทั้งกระชับสัดส่วน มีทั้งยืดกล้ามเนื้อ มีทั้งแบบเบาๆ soft ๆมีทั้งแบบ hard หน่อย ก็คือ cardio ด้วยการ ต่อยมวยนะคะ อันนี้จะชอบมากนะคะ แต่โปรแกรมที่เก๋จะทำ7วันนี้นะคะ เราจะออกกำลังกายด้วย cardio แค่ 2 วันนะคะ ประมาณ 30 นาที 2 วันเท่านั้นนะคะ Body Weight นะคะ ซึ่ง 7 วันนี้เก๋ไม่ได้ Body Weight ส่วนอื่นเลย นอกจาก หน้าท้องล้วนๆอย่างเดียวนะคะ และตั้งใจว่าหลังจาก 7 วันนี้มาดูผล ถ้าเรามีกล้ามเนื้อขึ้นมาปุ๊บ เราจะเริ่มสร้างซิกแพค เดี๋ยวจะสอนอีกคลิปหนึ่งนะคะ
ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วไปลงมือทำกับคลิปต่อไปกันเลยค่ะ